สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ สไตล์ยุ่นครับ
เปลี่ยนยางใหม่ด้วยเหรอ
อันนี้เอามาแข่งวะ
แข่ง มาแข่ง
เอามาแข่งโดยเฉพาะเลยครับ เฮ้ยทรงกระทัดรัดดีไป
มีแต่รถแข่งอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้เครื่องเท่าไหร่นี่
สวัสดีครับผม
โอ้ 7E เดี๋ยวเรามาดูทีมงานเขานะ โอ้ยสไตล์ยุ่นเลยครับ
วันนี้อยู่สนามวีเลสครับ
อันนี้ทีมงานอะไรนะ
ทีมงานครับทีมงานอะไรครับพี่สวัสดีครับ
ทีมงานอะไรครับ
ทีมงานพ่อแม่เกื้อกูลครับ
ยางใหม่6 เส้นเลย
เห มือนจะจวดเลยได้เนี่ย
พร้อมลงสนามพร้อมบวก
นี่มัดอย่างดีเลยครับก่อนจะ แท่นเตี้ยครับ กันเลย
ขอฟังเสียงได้ไหมเนี่ย
ฮะสตาร์ทเลย <laughs> ขอฟังเสียงหน่อย เนี่ย เสียงโหดไหม เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนควันเยอะๆ โอ้ เต็มเลยไหม โอ้ เฟส3ครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เบิ้ลตัดครับ โอ้เบิ้ลตัดสับระเบิดครับ นี่ครับเรามา หลายคนครับมาจากทีมงาน อำเภอบ้านกรวด
สุดจัดเลยเป็นไงนาตุงชอบนะเบิ้ลตัดสับระเบิดนะ
สุดยอด <laughs> สุดยอด
ยอดเลย
เดี๋ยวดูด้านหน้าเขา แต่ละคันครับ สุดจัดเลยนะ ฝั่งโน้นครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้น มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ลูกชาวไร่ เดี๋ยวตอนแข่งรู้เลยครับว่าคันไหนแรงไม่แรงครับ สามคัน สไตล์ยุ่นเลยนะ โอ้ย กระทัดรัดดีครับ ส่วนมากเขาจะเอาขึ้นเทรลเลอร์มาครับ หัวลาก สับระเบิดเลยไหม
สวยไม่สวย ที่ดูยางยังไม่เกะ
เออ
ยางก็ไม่แกะ
โอ้ ดูไฟครับ
ไม่สงสัยพี่เขาแวะเมื่อกี้เปลี่ยนยางหรือเปล่า ไอ้ที่เราเจออยู่ฝั่งขวามือน่ะ
เฮ้ยส่วนแต่ตาอันนี้มัน ใช้ขนเกษตรการเกษตรบ่ ดูไปเนาะ
เป็นข้อเกษตร
ขนพวกไอ้ข้าวโพดพวกอะไรมั้งแถวนี้เนาะ กระทัดรัดดีแต่ดูอย่างนี้เนาะ
สวยเกิน
สวยเนาะ
ตัวเล็กแต่เซ็กจัดเลยครับเนี่ย
ดูชุด <laughs> ตัวเล็กเซ็กจัด
เล็กพริกขี้หนูโอ้โห
<laughs>